ภัยพิบัตินี้เกิดจากเวรกรรมของมนุษย์ คือก่อบาปก่อเวรกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงอาฆาตพยาบาทของผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก เพราะถูกฆ่า ถูกทรมาน ถูกเอารัดเอาเปรียบ พลังความชั่วร้ายของแรงอาฆาตพยาบาทเหล่านี้ มีการสะสมกันมาแต่โบราณ จนถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งผ่านสงครามใหญ่ๆ และสงครามโลกมาแล้วถึงสองครั้ง ทำให้บังเกิดเป็นกลุ่มดาวสีดำ ขนาดมหึมา จำนวนสามดวงขึ้นมา ซึ่งจะกล่าวว่าเป็นหลุมดำก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่ แต่มีพลังงานมหาศาลมากกว่าดวงอาทิตย์ของระบบสุริยะจักรวาลเราเสียอีก วงโคจรของดาวนี้ ดวงแรกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ เป็นระยะสี่เท่าของดาวพลูโต ดาวดำนี้คงจะอยู่ในมิติโลกวิญญาณเท่านั้น คงจะไม่มีตัวตนในนิมิตของโลกมนุษย์ เพราะเกิดจากพลังจิตของคนที่กำลังจะถูกฆ่า หรือทนทุกข์ทรมาน หลักการคล้ายกับพลังจิตของพระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกบรรจุลงในเครื่องรางของขลัง มิติของโลกวิญญาณที่มีมากมายและหลายระดับ เช่น ยักษ์ นาค เทวดา พรหม เป็นต้น ผู้รู้ที่อยู่ริมแม่น้ำโขงกล่าวว่า มิติโลกวิญญาณที่คล้ายกับโลกเรานี้มีเป็นพันๆ การที่คลื่นสนามแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากแรงดึงดูดคงจะมีผลกระทบต่อคลื่นพลังงาน เป็นตัวสร้างมิติ หรือในทางกลับกันที่เราเห็นได้ เช่น การทดลองที่ฟิลาเดลเฟีย หรือการไม่สามารถใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ภายในพีระมิด หรือใช้วิทยุสื่อสารแถบสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่มักมีปัญหาเป็นต้น กำหนดที่จะเกิดภัยพิบัตินั้นยังไม่มีใครทราบช่วงเวลาที่แท้จริงได้ เนื่องจากเป็นหน้าที่ของฝ่ายมาร นอกจากฝ่ายขาวจะไม่รู้ถึงการตัดสินใจของพวกเขา เขาสามารถจะเปลี่ยนได้ ฝ่ายขาวทำได้แค่กำจัดคนชั่วออกจากระบบ หรือเร่งเตือนให้คนทำความดี หรือชี้จุดที่ปลอดภัยให้เท่านั้น ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในแต่ละสถานที่จากคำบอกเล่าของหลวงพี่ท่านหนึ่ง ตามที่ท่านเห็นในกรรมฐาน และคำเตือนของเทวดาดังนี้ ภาคใต้โดยเฉพาะทางตอนล่างจะพบกับพายุ น้ำท่วม แผ่นดินไหว และคลื่นยักษ์พัดเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างจะสูญสิ้นไปหมด แผ่นดินจะหายไป เหลือเพียงเกาะไม่กี่เกาะ คนที่อาศัยอยู่เสียชีวิตเกือบหมด ภาคกลางจะพบกับพายุฝนอย่างหนัก แผ่นดินไหว แผ่นดินแยก กรุงเทพมหานคร และจังหวัดใกล้เคียงจะจมลงไปหมด เนื่องจากแผ่นดินไหว และทรุดตัวลงกลายเป็นทะเล ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะพบภัยพิบัติน้อยกว่าภาคอื่นๆ เพราะภาคนี้ประสบเคราะห์กรรมอยู่เสมอ เป็นการใช้หนี้กรรมอยู่เป็นประจำแล้ว โดยภาคนี้จะพบลมพายุและแผ่นดินไหวบ้างเล็กน้อย จังหวัดที่ปลอดภัยมีอุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ เป็นต้น แต่ปัญหาสำหรับภาคนี้ก็คือ ผู้คนที่รอดตายจะต้องพบกับโรคระบาดและอดอยากเพราะพืชพันธุ์ธัญญาหารถูกภัยธรรมชาติทำลายหมด ภาคเหนือจะพบภัยธรรมชาติก็คือ แผ่นดินไหว แผ่นดินแยก มีไฟขึ้นมาจากใต้พิภพ ผู้คนล้มตายจำนวนมาก เช่นเดียวกับภาคใต้และภาคกลาง พื้นที่ริมทะเลจะถูกน้ำท่วมเข้ามา สรุปว่าหลังจากเกิดภัยพิบัติแล้ว ประเทศไทยจะต้องทำแผนที่ใหม่ เพราะดินแดนบางส่วนจะจมลงใต้ทะเล สำหรับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆทั่วโลก ประเทศที่เป็นเกาะ เช่น ญี่ปุ่น ฮ่องกง สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน จะจมหายไปเกือบหมด ประเทศที่เคยเป็นผู้ก่อสร้างสงคราม ในสมัยสงคราม สงครามที่หนึ่งหรือครั้งที่สอง ก็จะต้องใช้หนี้กรรมที่ตามมา เนื่องด้วยแรงคำสาปแช่งของผู้ที่ได้รับเคราะห์ เนื่องจากสงครามทั้งสองทำให้ประเทศเหล่านั้นประสบภัยพิบัติที่เกิดจากแรงอาฆาตจนพังพินาศไปหมด ประเทศที่เคยล่าอาณานิคม ประเทศที่เคยค้าทาสใช้แรงงานทาสมาก่อน จะต้องประสบภัยพิบัติจากคำสาปแช่งของผู้ที่ต้องทนทุกข์ทรมานในอดีต และกลุ่มที่เคยล่าอาณานิคมมาก่อน จะหันมาทำสงครามกันเอง และภายหลังจากการเกิดภัยพิบัติอันเนื่องมาจากแรงอาฆาตพยาบาทและคำสาปแช่งของเหล่ามนุษย์โลกที่ต้องทนทุกข์ทรมาน เนื่องจากถูกเอารัดเอาเปรียบและข่มเหง ประชากรทั่วโลกจะมีชีวิตรอดเหลือไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านคน สำหรับคนที่รอดชีวิตหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้จำแนกได้เป็นสามประเภทคือ หนึ่ง พวกที่รอดชีวิตแต่สูญเสียสติสัมปชัญญะอย่างสมบูรณ์ที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากมีจิตใจและสติที่ไม่เข้มแข็งพอไม่ได้ฝึกเจริญกรรมฐานมาก่อนไม่สามารถทนเห็นสภาพของเหตุการณ์ต่างๆได้เช่นคนตายจำนวนมากแผ่นดินไหวแผ่นดินแยก สอง พวกที่รอดชีวิตแต่สูญเสียสติสัมปชัญญะไปชั่วขณะหรือบางส่วนที่เรียกว่ากึ่งดีกึ่งบ้าพวกนี้ได้แก่ผู้ที่ฝึกหัดกรรมฐานมาบ้างจนมีพื้นฐานพอสมควรแต่ยังไม่แข็งแกร่งพอ สาม พวกที่รอดชีวิตและมีสติสัมปชัญญะอย่างสมบูรณ์ ซึ่งจะมีจำนวนน้อยมาก ได้แก่ผู้ที่เจริญกรรมฐานมานานหลายปี จนมีจิตใจเข้มแข็ง มองเห็นการเกิดแก่เจ็บตาย เป็นธรรมดาของมนุษย์โลก หรืออาจจะกล่าวได้ว่าเป็นผู้ที่เคยเจริญมรณานุสติมาเป็นประจำแล้ว จนไม่กลัวความตาย และมองเห็นความตายเป็นเรื่องธรรมดานั่นเอง ประเทศไทยจะมีผู้รอดชีวิตมากที่สุดเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆทั่วโลก คือประเทศไทยจะเสียหายเพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ประเทศอื่นๆเสียหายเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายหลังภัยพิบัติใหญ่ครั้งนี้ มนุษย์โลกที่รอดชีวิตมาได้ ก็ยังต้องประสบกับภัยโรคระบาดตายไปอีกไม่น้อย หลังจากที่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ผ่านพ้นไปแล้ว โลกมนุษย์ยังคงเหลือแต่ผู้ที่มีศีลธรรม คนชั่วทั้งหลายจะเสียชีวิตไปหมด หรือกลายเป็นคนบ้า สูญเสียสติสัมปชัญญะ เพชรนิลจินดา และทรัพย์สมบัติทั้งหลายจะผุดขึ้นมาเกลื่อนพื้นโลก พันไม้ต่างๆแปลกๆ จะออกดอกออกผลเต็มไปหมด อาหารการกินจะอุดมสมบูรณ์มาก แต่ใช้เวลาอีกหลายร้อยปี โลกมนุษย์จะค่อยๆวิวัฒนาการขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ภายหลังจากที่ถาวรวัตถุทั้งหลายถูกทำลายลงไปหมด ทัศนคติและค่านิยมของคนในยุคนี้จะตรงข้ามกับคนในยุคก่อนเกิดภัยพิบัติ คือมีความเจริญทางจิตใจและมีคุณธรรมสูงขึ้น แต่ความเจริญทางวัตถุจะมีน้อยมาก เพราะจะต้องก่อสร้างใหม่กันหมด เพชรนิลจินดาทั้งหลายที่กองเกลื่อนพื้นดินจะไม่มีค่า อาหารการกินจะมีค่ามากกว่า ประเทศไทยซึ่งมีผู้รอดชีวิตมากกว่าประเทศอื่นๆ จะค่อยๆเจริญขึ้น จนภาษาไทยกลายเป็นภาษาหลักของโลกในที่สุด เนื่องจากคนในประเทศอื่นๆ ถึงแม้ว่าจะรอดชีวิตก็จะมีสติวิปลาสไปหมด และการเจริญพระกรรมฐานนั้นก็จะมีปฏิบัติกันเฉพาะในเมืองพุทธเท่านั้นเป็นส่วนมาก เมืองนอกก็มีแต่น้อย และจิตสมาธิไม่สูงเหมือนคนไทย คนไทยผู้มีศีลธรรมซึ่งเหลือรอดจากภัยพิบัตินี้จะได้ทำบันทึกเหตุการณ์ในครั้งนี้เอาไว้ และหลังจากนี้ไปอีก สามร้อย ปีถึง สี่ร้อย ปี วิชาการสิ่งก่อสร้างจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ควบคู่กับจิตใจของมนุษย์โลก ซึ่งเจริญเข้าสู่ยุคศรีวิไลผู้ที่จะไปเกิดในยุคนี้ได้ต้องเป็นผู้ที่มีศีลธรรม รู้จักทำบุญทำทานมากพอสมควร ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นจะสามารถแก้ไขหรือบรรเทาได้อย่างไรแค่ไหน เทวดาตอบว่าไม่สามารถจะระงับภัยพิบัติได้ แต่สามารถบรรเทาให้เบาบางลงไปได้ ตามแต่การปฏิบัติดีปฏิบัติชั่วของชาวโลกทั้งหมด เพราะว่าสาเหตุของภัยพิบัตินั้นเกิดจากความชั่วร้ายต่างๆ ที่สะสมมาในจักรวาลนี้นับหมื่นหมื่นปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการทำชั่วบนโลกมนุษย์นี้เอง ทุกครั้งที่มีการทำชั่วเกิดขึ้น คือผิดศีลขั้นพื้นฐาน หรือศีลห้า จะต้องมีผู้เดือดร้อน หรือเจ้ากรรมนายเวรนั่นเอง สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี อยู่ในศีลในธรรม คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ